ก็ต้องมาก่อน
จะลายไม้มาไหล
อะไรเอ่ย
ไม่เล่น เลิก ไม่ชอบเล่นโดนตีหัว ยิ่งเมาเมาเดือดจับ
หลอกดี
หมดยังเนี่ยเอามากินที่ถือไว้แล้วไม่กินถือไว้ทำไม
หมดแล้ว
เออได้
ใช่เรื่องไหมอ่ะ
ดุทำไมเนี่ยเอ้ยไก่ เปิดฉี่วะ
ปวดฉี่ก็ไปฉี่องค์ไปฉี่ดิ มึงไม่แดก
ดีไม่ตัดปากขวดเลียเลย
เราไม่เคยเห็นคนปิดผ้าไง
ปวดฉี่วะ
ปิดผ้ามันมี
ปวดฉี่ไปฉี่เลย
ฉี่ตรงไหนวะ
นู่นน่ะแถวนู้นน่ะ
ฉี่ตรงไหน
งานน่ะจะฉี่ตรงนั้นนั่นแหละ
เนี่ยไปฉี่ไปยืนแถวแถวนู้นน่ะเบ่งออกมาเลยน้ำออกตรงไหนตรงนั้นน่ะที่ฉี่
รู้แต่ว่าไปตรงไหนอะห้องน้ำไกลอะ
นี่ ไม่แย่ข้างหลังเนี่ย
ไปตรงนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะ
แล้วไปฉี่ดูเจ้าดงเจ้าที่เขาด้วย
ทำไมวะ
จอมปลวกน่ะ
จอมปลวกมันแรงเหรอ
โอ้โหโคตรแรงเลยเนี่ยใครไม่เชื่อกูเชื่อคนหนึ่งอ่ะ
มันยังไงอ่ะ
คนแถวบ้านกูแม่งไปฉี่ตรงจอมปลวกนี่
เออ
โอ้โหกลับมาเนี่ย โอ้โหบวมเลย
จริงอ่ะ
บวมเท่าแขนเท่าขาไอ้บ้า
เออ
นอนร้องจะร้องจะตายให้ได้แล้วโอ๊ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ด้วยช่วยผมด้วยครับ
เออ
ไม่ไหวแล้วคนที่บ้านพาไปขอเขามา
ขอเข้ามา
ไอ้นี่เขาจุดธูป9 ดอก 16 ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
เขาจุดธูปยกมือส้มหัวท่านจอมปลวกขอโทษข้าจะไม่ทำอีกแล้วให้ความเจ็บหายไปความใหญ่เหมือนเดิม
โอ้โห ตรงไหนกูจะไปมั่ง เยี่ยวเลย โอ้อยากไปโอ้โห แล้วเจ้าเยี่ยวอยู่แล้ว
เดินเสร็จย่างเล่า ตรงไหนซึมอ่ะตรงไหนซึม
โอ้ ให้สองคนตกใจครับโอ้ขนาดนั้นเลยครับ โอ้ งงอะเบลงง
โอ้โห
โอ้ยกูดูหรือเปล่ากูหุบยัง
แค่เนี้ยกูไม่ตกใจหรอก
เฮ้ย
กูเจอตะป๊อกมาแล้ว สอนรามเนี่ยคนเราอะแม่อย่าหาว่าทะลึ่งคนเราพอมันฉี่มันก็ต้องสลัดใช่ไหม
เนี่ย
สอนรามดังเป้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 ง
โอ้โห
สู้ตะป๊อกไม่ได้
ทำไม
ดังอย่างเงี้ย โอ้แสดงว่าไม่เท่าไหร่ อายจริงๆเลยไม่น่าเลยไม่เป็นไร เจ้าไปเยี่ยวมาแล้วเหรอไปฉี่มาแล้ว
โล่ง
ไปฉี่ตรงไหนมา
ไปยืนตรงนู้นน่ะ
แล้วไปใส่อะไรอ่ะ
ใส่ขวดเหล้าเลย
สิริมงคล นี่ยัง
ไม่รู้ตรงไหนไม่ได้ฉี่มั่วไม่ได้ใส่ขวดเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
มันเหล้าหมดแล้วไง
หมดแล้วไปหาเร็วดีได้แล้วเดี๋ยวเมา
เดี๋ยวสองแล้ว
ชักเริ่มเมาแล้วครับตอนนี้
เยี่ยว
เล่ เล่เมา
เฮ้ยยังเงียบ
อย่าโวยวายนะไอ้กบ
เฮ้ยไม่ร้องเลยเล่เล่เมาอ่ะ
กูก็ร้องเขาก็ร้องกันแบบนี้
ร้องไม่ได้ยายผมตาเหล่ อย่าร้องเหล่
เดี๋ยวก็ลองเปลี่ยนเอา
อ้าว ไม่ได้
ซอน ซอน
อย่าเลยอย่าไม่เล่ร้องก่อน
แล้วคุณร้องอะไรได้บ้าง
สอนก็ร้องไม่ได้
ทำไมอีกอ่ะ
ไอ้คนปรับมิกมันตาสอน
คุณร้องอะไรได้
เออร้องไปร้องไปเลยไม่เกี่ยว อันนี้ขอนะ
เล่ เล่เมากินเหล้า ยอมใจตั้งจิตคิดไว้ จะไปหาเจ้าเรวดีโอ้แม่ ดอกฟ้าน้องจงเมตตาได้ปราณี ขอมอบใจให้คนนี้เถิดน้องพี่จงมีเมตตา
เฉียบ เอ๊ บ๊ายบาย
สวัสดี